ท่านประธานครับ ผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง กับนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ที่จะรื้อโครงสร้างราคาพลังงาน ให้ราคาพลังงานทุกชนิดถูกลง เพื่อลดภาระค่าครองชีพของพี่น้องประชาชน และลดต้นทุนทางเศรษฐกิจของประเทศ เพราะเวลานี้ราคาพลังงานทั้งพลังงานไฟฟ้า และพลังงานเชื้อเพลิง มีราคาสูงเกินกว่าที่ควรจะเป็น และเช่นเดียวกันครับท่านประธานครับ การปรับเปลี่ยนโครงสร้างการใช้พลังงานของประเทศก็เช่นเดียวกัน รัฐบาลมีนโยบายที่จะส่งเสริมการผลิตและการใช้พลังงานสะอาด และพลังงานหมุนเวียนให้สัดส่วนที่เพิ่มขึ้น ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้อง เพราะเวลานี้เรามีสัดส่วนการใช้พลังงานไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน เช่นพลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์ อยู่ในสัดส่วนที่ค่อนข้างต่ำเพียงแค่ประมาณ 10% ของปริมาณการผลิตพลังงานไฟฟ้าเท่านั้น ในขณะที่เรามีสัดส่วนของการใช้ไฟฟ้าที่ผลิตจากแก๊สธรรมชาติอยู่ในสัดส่วนที่สูงถึง 60% กว่าเปอร์เซ็นต์และถ้ามาเทียบต้นทุนการผลิตไฟฟ้าจาก2แหล่งนี้แล้ว ก็จะพบว่าต้นทุนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานไฟฟ้าหมุนเวียน มีราคาเพียงประมาณ2บาทเศษต่อยูนิต ในขณะที่ต้นทุนค่าผลิตไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติที่นำเข้าจากต่างประเทศ มีต้นทุนสูงถึง4บาทเศษ เรียกว่าสูงกว่ากันเท่าตัว100% ดังนั้นครับท่านประธานครับ ถ้าเราสามารถเพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดและพลังงานหมุนเวียนเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันเราก็ลดสัดส่วนของการใช้พลังงานไฟฟ้าจากแก๊สธรรมชาติ ก็จะทำให้ราคาต้นทุนของการผลิตไฟฟ้าถูกลง ก็จะส่งผลต่อราคาไฟฟ้าของพี่น้องประชาชนที่ถูกลงตามมาด้วย อีกประการหนึ่งท่านประธานครับ ผมขอฝากให้รัฐบาลเร่งพิจารณาปรับปรุงแก้ไขแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าหรือแผน PTP ของประเทศให้ลงมาอยู่ในระดับที่เหมาะสม คือประมาณ 15-20% ของปริมาณความต้องการใช้พลังงานไฟฟ้าของประเทศ ซึ่งก็ถือว่าระดับนี้เป็นระดับที่เพียงพอต่อการสร้างหลักประกันความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศแล้ว ไม่มีความจำเป็นอย่างไรทั้งสิ้นที่เราจะต้องสำรองปริมาณกำลังผลิตไฟฟ้าสำรองให้สูงถึง 50% กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างเช่นอยู่ในปัจจุบัน เพราะว่านอกจากจะเป็นการลงทุนที่เกินความจำเป็นแล้ว ยังเป็นการสร้างภาระให้แก่รัฐบาลและประชาชนอีกด้วย เพราะว่ารัฐบาลจะต้องจ่ายค่าพร้อมจ่ายให้แก่ผู้ประกอบการ ซึ่งค่าพร้อมจ่ายนี้มันจะส่งผ่านไปยังค่าไฟฟ้าทำให้ต้นทุนค่าไฟฟ้าแพงขึ้นโดยใช่เหตุ และไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งกับประชาชนผู้บริโภค